เอาครับสวัสดีครับ FC ทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องทองใสพารวยนะครับเนาะเอาบัดนี้ก็มาทางวัดนี้ก็ได้ จะได้มาสัมภาษณ์แม่ออกแม่ตนอยู่ทางวัดของพระอาจารย์เนาะครับเนาะ เอาบัดนี้ก็มาไปเบิ่งไปชมนำกันครับเพิ่น ถูกเลขถูกเบอร์นำพระอาจารย์ว่ากันว่าสันครับ ในงวดที่ผ่านมาวันที่ 16 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ เอาสำหรับงวดนี้เพิ่นสิเป็นจังไดสิได้จังไดกะ ค่อยมาเบิ่งมาชมกันครับเอาบัดนี้เพิ่นสิพาไปเบิ่งหยังน้อก่อนบัดนี้ครับเอา FC ทุกท่านครับนำมาเบิ่งครับนำมาเบิ่งว่าพ่ออุ้ยพ่อไสวเพิ่นสิพาไปอันใดบัดนี้ ไปหนีแตนหรือหนีต่อ หรือว่าจะพาไปเบิ่งอันใดน้อบัดนี้
ผู้หนึ่งเกินหัวขอบว่าได้เลขบ่ได้ว่าไม่เกินหัวขอบบอก
โอ้อันนี้เพิ่นสิเฮ็ดอันใดน้อนี่บัดนี้
นะครับเด้อ เพิ่นก็มีผู้โชคดีไปก็ได้ เสร็จเรียบร้อยไป เรียบร้อยเลยครับเด้อทั้งเสาสามต้นเสาสี่ต้นอันนี้คืออยู่ที่
โอ
รอบ้ ศาลาหลังในเพิ่นนะครับเนาะ
เจริญสุขเจริญธรรมญาติโยมสาธุชนผู้ใฝ่ในบุญในกุศลทั้งหลาย ช่องเจพารวยช่อง
ฝาก
บอกเลข
บอกบุญไปกับญาติโยมนะครับว่าทุกคนทุกคนนะครับเด้อ
นาคีพารวยนาคีเบิกทรัพย์ โยม
ก็
พ่อ
ทอง
ให้เพิ่น
ไสว
ใส
เอาฟัง
พารวย
ทองใสพารวยครับ
เนาะครับเนาะ
ทองใสพารวย
พอสามสิบห้าเข้าไป
มีแต่ลูกศิษย์ลูกหามานั่นละญาติโยมเคยมาร่วมบุญนำกันเพิ่นก็มาบอกบุญ
ให้เพิ่นบอกนะครับเนาะว่าเพิ่นว่าจังได
เรื่องการสร้างปฏิสังขรณ์วัดวาอาราม อันเฮาขาดแต่ทำคือญาติโยมปฏิฆาหกแล้วมันก็เป็นไปบ่ได้พระกับโยมกับวัดบ้านต้องอาศัยบึงบ้าน น้ำพึ่งเดียวเสียพึ่งป่าวัดพึ่งบ้านบ้านพึ่งวัดโรงเรียนพึ่งวัดสามอย่างนี่ต้องคู่กันพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่ไปกันได้ได้บอกบุญในโยมเห็นในภาพนี่แหละ ให้โอกาสเปิดเชิดเปิดนาได้นะคืออาจารย์นิคม วัดศรีสุมังบ้านโนนจำปาหมู่2อำเภอโนนสวัสดิ์จังหวัด
อืม
อุดร เป็นเด็ก มีการปฏิสังขรณ์วัดศาลาเนี่ยขาดแคลนอยู่มันแคบข้างในแคบน้ำเนี่ยขาวมาจำศีลไม่ให้คุณน่ะ ที่เช็ดบางหงอดบางเข่าก็เลยเช็ด มุงศาลาออกมาต่อเติมให้มันกว้างขวาง
ครับ
ก็ได้บอกบุญให้ ที่เปิดช่องนี้ให้เปิดหน้าตาได้นะไม่มีการได้แจ้งกันดอกเด้อ
ครับ
บอกการบอกบุญ
ครับผม
โอ้
คือการตามธรรมเนียม
อนุญาตนะ
อนุญาตให้ท้ายถ้ำมันนาตาได้บ่ครับโอ้ครับ
อนุญาตให้ทำไปเลยเพราะว่า หามาแจ้งไปแจ้งเพิ่นเพราะว่าเฮาบ่ได้มีการทำพนันหยังอันนี้คือการบอกบุญนะ
ค่ะ
คันที่อาศัยแต่ว่าบอกปากเป่าโทรศัพท์นี่มันก็จังไดอยู่ทุกมื้อต้องใส่สื่อประชาสัมพันธ์ทั้งโฆษณาทั้งยุคใหม่แหละทั้งโทรศัพท์ทั้งโซเชียลทั้ง
ครับ
YouTube แหละทุกมื้อนี้ อันละก็เลยบอกตามศรัทธาญาติโยมเพิ่นมีศรัทธาก็บอกบุญมาตามช่องของเพิ่นนั่นนะหรือว่าแจ้งมาจากอาจารย์ก็ได้มาที่วัดนี่เลย
ครับผม
วัดศรีสุมังบ้านโนนจำปาหมู่2อำเภอโนนสวัสดิ์อำเภอโนนสวัสดิ์จังหวัด อุดรนะตำบลเนาะ
อ๋อกำลัง
อำเภอศรี
ขัดหลังคาเนาะอาจารย์เนาะ
ขาดตั้งค่า
คืออันเพิ่นนี่มีเจ้าภาพรับไปแล้วบ่ครับอาจารย์
เจ้าภาพมีแล้ว
มีแล้วนะครับเนาะก็คือขาดเหลือนี่ขาดเหลือหลังคาเนาะอาจารย์เนาะ
หลังคา สจรับแล้ว
โอ้ครับ
สจรับแล้วแต่ว่า
โอ้ครับ
ศรัทธาก็หลายๆอย่าง
ครับ
บอกบุญต่อกันไปเด้อไม่เด้อ
สาธุสาธุสาธุ
ครับ
สุดท้ายนี่ก็ขอโยมมี
บอกนะครับเนาะ
สาธุ
ความสุขความเจริญเนาะ
ส
สาธุ
ร่ำ
า
สาธุ
รวยร่ำรวย
ธุ
สาธุ
เด้อทุกคนนะ
สาธุสาธุ
สาธุครับ ขอเชิญร่วมทำบุญประจำปีบ้านโนนจำปา 22 คอง 14 บุญ ดอกผ้านะครับณวัด ศรีสุมังบ้านโนนจำปาหมู่ที่ 2ตำบลหนองกรุงศรีอำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานี พระอาจารย์นิคมจันทปัญโย นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ไปพา FC ไปเบิ่งทางด้านนั้นครับเพิ่นกะลุ่มกันทางด้านนั้นอีกแล้วครับเนาะ
ค่ะแม่ได้ตัวใดบ่ค่ะบ่หัน
แม่แหลมทั้งโสติ
โชคดี
แม่แหลมทั้งสูสองงวดซ้อน
โอ้ ได้สองงวดแล้ว
คือโชคดีแท้เนาะแม่
ถือตัวใดค่ะ
อักกิน
คือเสียงค่อยๆเว้าแห้งเลยเด้อแม่เด้อ
ค่ะ
คนดักว่าบ่ได้ยินเสียงอีแม่แม่ว่าซั่นว่า ห้องสรถแม่
คือตัวใดก็ค่ะแม่
คือ50ค่ะ
50เลขมาแต่ไสค่ะนี่
เลขมันจะนำอาจารย์นะ
โอ้อาจารย์คมเฮานี่บ่ค่ะ เลขอันเพิ่นให้ตัวใดเนาะ
ไอ้150
เพิ่นอาจารย์ให้150เพิ่นเอามาจากไสครับแม่ครับ
ยักเพิ่นแล้ว
ได้เลยว่า
เพิ่นเขียนให้กันนั่นเลย
เลขอัน
โอ้เพิ่นเขียนให้
บ่แม่นบ่
เลขฐานพระเพิ่น
เลขฐานพระค่ะ แม่นบ่แม่ โอ้
แม่นอยู่ดอก
บัดนี้อัน
พระว่าซั่นเพิ่นแต่
เลขฐานพระออกแล้วบัดนี้เฮามาตามต่อเลขหลังคาดิบัดที่นี่เนาะ แม่นบ่แม่ แม่สิตามบ่เลขหลังคาเลขหลังคาได้จักเม็ดจักเม็ด
ตามคือเก่านั่นล่ะ
บ่
เพิ่นได้จักเม็ดอะไรแม่เลขหลังคาเพิ่น
อาจารย์เพิ่นแจกได้จักมัดเม็ดบางหั่น
หลังคาความกว้าง
ได้
2 เมตรกว่า2 เมตร
2 เมตร 5
2 เมตร 5ความยาว17
17 เมตร 5 เส้น
เออพ่อไหวต้องเป็นผู้ไปแทน
เออเว้าดูพอไหว
เว้าดูพอ
17 เมตร 5 เส้นความกว้างของหลังคา 17 เมตร 5 เส้น
บัดนี้คืออัน
คือว่าแม่ มาซอยปูสางอยู่นี่แม่นบ่ค่ะก็ถือเลขดูถือแล้วก็เอามาซอยปูรอพระ
ก็มาเฮ็ดบุญอยู่นี่เนาะแม่เนาะ
ก็เลยได้โชคดู
ตามน้ำเพิ่น
ครับ
บ้านนี้
กูงวดเนี่ย
โอ้ถือคู่งวดว่าซั่นโอ้โตบ่ธรรมดา
โอ้ได้ ได้แม่ เออดู
ได้ จักเม็ดก็พ่อไหว
17 เมตร 5 เส้น
17 เมตร 5 เส้น
จุดห้า บ้านนี้ แม่เลขฝันเลขส่วนตัวแม่นี่มีบ่ค่ะ
บ่ว่าฝันจักเทื่อ
โอ้เอาเลขปูเลย
ตั้งแต่ได้มาในได้น้ำมันอันหลวงปู่นี่บ่
อาจารย์
โอ้นะอาจารย์นี่ติครับ
นำอาจารย์เลย
อาจารย์เพิ่นถือบอกถือทุกงวดนะครับเด้อ อยู่นี่เพิ่นได้แม่ออกแม่ตนเพิ่นได้เบิดทุกคันทุกคนครับ
เพิ่นได้ยามนั้นเพิ่นก็เขียนบินทิ่มให้ก็ซื้อ
โอ้
เพิ่นผู้เพิ่นจ่าสิมาเพิ่นบ่มาแม่นบ่
แต่ว่าอันนี้เพิ่นได้นำมันฐานพระเนาะแม่เนาะอัน50นี่เนาะค่ะเนาะ อืม แสดงว่า โศกหมาน
เพิ่นจะนั่งนำข่อยอยู่หมดมื้อเจ้าก็บ่เว้า กระบีบแต่เอ็นเอาคักๆแน่
ไปทั้งคุณนั่นค่ะ
ทีนี้สัมภาษณ์ เอา ได้ล่ะ
ไปมุมนู้น
บ่นอ
โอ้ยบ่มีดวงว่างวดนี่แหม่
เป็นจังไดคือว่าจังซั่นค่ะ
บ่มีดวงจ้าได้แล้วก็ ดูแล้วก็บ่ได้เนาะ
เอ้าคือว่าบ่ได้ค่ะ
หอดมือมันลืม
พลาดเลย
ลืม
โอ้พลาดเลย
พลาดเลยยังว่า
ตัวใดก็ค่ะย้ำอีกแน่บ่หันนี่ พลาดตัวใด
พลาด50เจ้าค่ะ
โอ้พลาด50เลขอีหยังก็แม่
เรียกกันฐานพระนี่ล่ะเพิ่นก็บอกมาแต่เพิ่นล่ะแต่เพิ่นก่อใหม่ๆเพิ่นเรียกสิออกอยู่นี่เด้อ อย่าพลาดเด้อ
พระองค์นี้บ่ค่ะ
จ้าองค์นี้ล่ะองค์เพิ่นเฮ็ดใหม่นี่ล่ะ
เพิ่นย้ำแล้วย้ำอีกอย่าพลาดเด้อว่า
อย่าพลาดเด้อเอาให้ได้เด้อ
พลาดจนได้
พลาดจนได้แหม
ว่าน่าพลาดเด้อเนาะแม่
บ่น่าพลาดจัก
งวดนี้ได้ยังครับแม่
งวดนี้บ่คันได้
บ่เพื่อนยังไม่บอกครับอาจารย์
เพิ่นยังบ่ทัน
เพิ่นบ่ทันย้ำบ่
เพิ่นยังบ่ทันทำผ้าอยู่
บ่หันย้ำก็บ่เอาว่าติ
เอ้ยเพิ่นจำมาตลอดเนาะ
แต่ว่าหมู่มานำกันก็ถือ ค่ะ
มันก็เป็นน้ำผู้มีดวงมีสิ้นเนาะ
ครับ
ผู้เดียวนึงไหม มันเป็นจังมันจะเป็นเงืดอยู่เด้
เออ
จังไงผู้เดียวบ่ลืมแหม ผู้นี้ลืมหมดจังหวะ
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะแม่เด้อวันหนาวไหมค่ะ
หมดนะไม่เพื่อละคุณน้ำป้า
ใส่ลาไปเรื่อยๆเพราะได้มาสร้างน้ำเพิ่น
พ่อได้สร้างน้ำเพิ่นเนาะค่ะ
ได้ได้ตัวใดค่ะบ่หันนี่
50นั่นล่ะเลขมันพระน้ำเพิ่นนี่ล่ะ
โอ้เลขฐานพระนี่บ่ค่ะ
เลขความสูงบ่ค่ะหรือจังใด
บ่แม่นความสูงกันอยู่ฐานเพิ่นนั่นล่ะ
เลขฐานกว้างๆของเพิ่น
เพิ่นบอกเพิ่นก็บอกมาเพิ่นบอกเบาแดงเพิ่นบอกมาประจำแล้วจนมาเฮ็ดจนว่าแล้วอันนี้กันว่ามันยิ่งเฮ็ดนำบ่ได้เด้เพิ่นได้จ้างสร้างมาจ้ะ
โอ้
ก็เฮ็ดนำเพิ่นมาตลอดกันนี่ล่ะมีซุมมานำกันก็มาค้ำอยู่นี่ก็มาจังนี้ตลอดล่ะเจ้าเนี่ย
ค่ะ
เพิ่นก็เว้าอยู่บ่เซาหั่นล่ะ
17 เมตร5 เส้น
ไป
ค่ะ มีเลขส่วนตัวมีเลขมักบ่ค่ะ
บ่จะมักบ่เป็นดอกมีแต่มาจังซี่ก็มีแต่
ถ้าเอาน้ำปูโลด
จ้าแถวน้ำพระอาจารย์เพิ่นเนี่ยล่ะเพิ่นพาเฮ็ดพานั่นอยู่นี่
งวดนี้เพิ่นให้ยังครับ
บ่วันนี้เพิ่นทันไหน
เพิ่นให้เนาะค่ะเนาะค่ะเพิ่นก็มีแต่เลขสูตรเนาะค่ะเนาะ
ใกล้ๆพุ่นล่ะ
ครับครับ
คือตอนนี้มีเลขสูตรอย่างเดียว
ตามแต่เลขสูตรของเพิ่น
ค่ะเอาขอบคุณได้หลายๆค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
เมตร 10 พอดีป่ะครับ
210
อ๋อ 2 เมตร 10 เซนนะครับเด้อ ความกว้าง ฮะ
250 ความสูง
ความสูง 250 ความกว้าง 2 เมตร 10 เซนนะครับเด้อ ความกว้างของฐานนะครับเนาะ ที่เพิ่นก่อเพิ่นเฮ็ดอยู่นี่นะครับเนาะ เอา อันนี้คือความกว้าง เพิ่นกำลังก่อสร้าง เพิ่นอาจารย์กับคำมาคอมเมนต์นะครับ ตั้งอกตั้งใจเฮ็ดอย่างดีพุ้นนะครับ เพิ่นอยู่เทิงพุ้นนะครับเนาะ อ่ะ นี่คือสิได้ลงสีตอนไหนครับ สิลงผู้ใดที่มีจิตศรัทธา
เอาก็แสดงว่าเพิ่นยังขาดจตุปัจจัยอยู่เด้อครับเด้อ อยู่ทางวัดวาอารามแห่งนี้
มินได้ครับ
ก็คือขาดทั้งสีหรือว่าเทพื้นรอบฐานนะครับ
เป็นธุระให้กับ
หากท่านใดต้องการที่อยากจะเฮ็ดจะสร้าง อยากจะร่วมก็ขอเรียนเชิญร่วมบริจาคได้นะครับเด้อ
แล้วก็ไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆ นะครับ
แอดมินมาก็ได้ครับ เบอร์ 0645034802 นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติการถ่ายทำไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะครับเนาะ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม